เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันใน map Demon Blade นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาตามล่าค่าหัวกันเดี๋ยวจะให้เด็กๆล่าค่าหัวพี่เต้โดยการเดี๋ยวไล่คิวพี่เต้ขอเวลา
ให้เวลาพี่เต้สามสิบวิในการซ่อนเริ่มมานะสิบเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ต่อ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบเก้าสามสิบป่ะไล่ล่าไปไหนวะคุณเต้ไฮหรอกเฮ้ยพี่เต้
เต้
โอ้ยเห็นกูแล้ว
พี่เต้สวัสดีพี่พี่เต้ไปไหนโอ้กูแตก
ไอ้ที่
โอ้โห
ของอันนี้
สวัสดีพี่
เออ เออไปดูแล้วไปดูแล้ว
ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าพี่วางไว้ไหนหมดเพราะผมไปวางดักเงาพี่หมดแล้ว
รู้แล้ว
ครับผมเข้าหลังพี่พี่เตะแน่เจอละ
ไม่
หรือเปล่า
ปกติไหอะ ไหมันจะอันนี้ไว้พี่คือไหมันจะอะไรวะ
ฮะ
เวลาเวลามีคนใกล้อะถ้าเป็นไหของเจ้าตัวมันจะขึ้นมันจะขึ้นสีที่เราวางไว้เว้ย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นสี สีส้มเอ้ยสีแดงสีอะไรอะมันจะขึ้นไว้พี่
อ่าฮะ
นั่นแหละวิธีดูว่าพี่เต้อยู่แถวไหน
มันก็
เต้แอบ
ก็
อยู่หลายเกมนะ
ในบ้านนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใครพี่เต้แอบในบ้านนี่ก็แบบหืมตาตาเหล่อะกว่าจะหาเจออะ แต่บ้านมันมีอยู่บ้านหลังเดียวที่เข้าได้ด้วย
แต่ แต่ก่อนอื่นนะ เราต้องรีบฆ่าให้ได้หนึ่งตัว
ไปเวลาเดินเรื่อยๆนะ
ผมไม่เห็นพี่เลย
โนไฮล็อกไปไหนวะ
ว่าเจอละเจอละเจอละ เจอละเจอละเจอละอยู่นี่ละ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมาไงวะเนี่ย
ไม่ อะ
เฮ้ยหนีก่อน
คอปเตอร์ล็อกได้เท่ากับชนะ
อุ้ยเหี้ยโดน
ต้องให้คอปเตอร์ล็อกอะ
มันอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
หนีก่อน โอ้ยโอ้ยคอปเตอร์มันล็อกอีกแล้ว ไม่นะ
ไปไหนคุณเต้
เจอละ
อุ้ยวับ
โอ้ยโดนจับเออกอแตก
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนบอกดิ
คนโดนจับมันอยู่ไหนก่อน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว โดนไปสองเม็ด อยู่นี่อยู่นี่
ว่าไงตายดิ
คือผมใส่ร่างหลักได้ไงแบบยิงรัวเลยใส่ร่างหลัก เพราะว่ามันถอดแค่วิญญาณไปมันไม่ได้ถอดร่างไปด้วย พี่ไปไหนอ่ะ
เอา
เต้แม่ง เต้แม่ง
ขอร้อง
พี่
ก็ขยันวาร์ปด้วย
ขอร้องละโอ้ยเหี้ยแม่งมันเห็นกูโอ้โหมันไล่ไล่ยับเลยวะ
สวัสดีพี่
ไม่ ไอ้คิวไม่งโคตรเปิดอะ
<laughs> ไปไหนพี่ผมเห็นพี่หมดแล้ว
มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
มันเห็นได้ไงวะ
เอากูทำไงเนี่ย
คิวยังใช้ไหเหรอ
ไม่ไงคือพี่พี่รู้จุดไงแล้วพี่เต้ก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ไปกันหน่อยไหมพี่
กูที่ไม่รู้หาเลยเลย
น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ไหนวะ
กูว่ากูอยู่สูงๆดีกว่า แต่ผลกูบินไม่เร็วเว้ย
พี่เต้รีเลือดแล้วพี่เต้เจ็บมากคือแบบโดนตีจะเอาตีฟรี
เฮ้ยตามพี่ไม่เจอโอ้พวกนี้อ่ะเวลาก็เดินเรื่อยๆนะ ฆ่าพี่ได้หรือเปล่าจะเอาไหมเนี่ยฆ่าหัวเนี่ย จะเอาเปล่า
พี่เต้อยู่นี่เวเตอร์อยู่แถวนี้แหละไหมันมีแสงอยู่
ไม่มันหายใครก่อน
ไหพี่เต้ไอ้เหี้ย
ไม่นั่นมันหายไอ้นิว
ให้ผมหรือเปล่า
บน
อะไร
ไหพี่เต้เว้ย
ต้นไม้
ผมเห็นพี่เต้ละ
สีเขียว
เห็นพี่เต้ละ
เห็นกันง่ายตาเหล่
รู้ไหมทำไมผมเห็นเพราะผมอยู่จุดสูงสุดไงล่ะ
แต่กูมองไม่เห็น
อะไร
ไม่
ที่สุดๆของแบบ
พักพวก
กูซองพี่เต้กูทำบั๊กเข้าบ้านไปแล้ว
เออรู้แล้วเห็นแล้วว้าไปไหนเห็นแล้วว้าไปไหน
เจอละ เจอละเจอละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อ
สงสารคนขนบินช้าน้อย
เออ
แล้วพี่เต้อยู่ไหน
พี่เต้นี่เว้ยมีสองไหสีแดงกับสีทอง
สงสงสารคน บินช้าหน่อย เหมือนเอากูมาไร้ประโยชน์อะ
ไปไหนพี่ผมเห็นนะ ผมเห็น เออฟ้าไปไหนละ หาขี้แตกปะ เฮ้ยพี่
หนีก่อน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 
อุ้ยบอกมันลงหาอะไรตอนนี้วะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เบื่อ skill คอปเตอร์ชิบหายเลย
ไปเจอละเจอละ
โอ้โหโดนจับกูแตกกูแตกโอ้โห
<laughs> ตายซะพี่ ตายซะพี่
ยิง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 
เตวาไปนู่นฝั่งนู้น
ไปนู่นไปนู่น
ฝั่งหนึ่งของทะเล
อีกฟากของทะเลมีไททันอยู่สินะ
คือกูบินช้าเว้ยแต่แต่กู skill โดนทีมเจ็บหนักนะก็ไม่ก็ตายอะ
เห็น damage อ่ะมันรู้ไว้ว่าอยู่ไหนเนี่ยเจอละ
เกิดง่ายจังวะ
พี่เต้โดนบอส
ไอ้พี่เต้วะ
หรือเปล่าวะ นั่นนั่นนั่นพี่เต้อยู่ในไหนะเดี๋ยวโดนบอสจับ
ไอ้เหี้ยตั้งหาย
โอ้แล้วกูโดนจับ
ว้ายหนีได้ด้วย
เต้วาร์ปไปละ
มันรู้ได้ไง
เอ้ยรออีกประมาณสองนาทีหายพี่เต้จะรีหมด
ตัวเดียวเนี่ย
เจอละ
หลบทัน
เจอง่ายจังวะยังหาไม่เจอเลย
โอเคฝั่งนู้นฝั่งนู้นหลังตึก
<laughs> แล้วมันรู้ได้ไงวะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เฮ้ยเจอแล้ว
อ๋อจะมีแสงบอกใช่ไหม
สีฟ้าเลย ใช่มันสีแสง
แสงที่พี่เต้ที่พี่เต้ใส่แหละ
โอ้โหกูเกือบแตก
ไปได้พี่ผมเห็นพี่นะ
เอามันเห็นได้ไงวะ
ผมรู้ทุกจุดแล้วตอนเนี้ยมั้ง มั้งนะ ไปเจอละเจอพี่เต้ละ อยู่ในเงามืดนะพี่อยู่ในเงามืดไม่ดีนะพี่นะพี่ต้องหาแสงสว่างนะพี่นะ
พื้นที่อย่าเพิ่งโยกเจอแล้ว
ถ้าพี่เต้ใช้ปานลมเราเราเราใช้จังหวะนั้นแหละเข้าเข้าหน้าชาร์จพี่ได้เลย
เตวาร์ปพี่เต้ไปตรงบอส
อะ
อ๋อ
โอ้โหดีก่อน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 
โดนโดน
จะตาย
พี่ไปไหนอะพี่พี่มานี่ พี่ พี่ไปไหน พี่มานี่ พี่เต้วาไปข้างใน เดี๋ยวเขาดักให้ค่ะ หาดูหาดูพี่เต้พี่เต้ไม่เปิดโฟกัสแล้วแต่มันก็ยังเห็นภาพแบบลอยไปอยู่แบบเป็นภาพแป๊บๆหนึ่ง
หาหาพี่เต้หา
ภาพว่ามันลอยไป
เอ๊ะ ฝั่งโน้นปะไม่ดิไอ้นิวปะ
น่าจะอยู่ตรงบอสมั้งไปดูบอสดิ
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ตรงบอสแต่น่าจะอยู่แถวนี้เลยอะนันตวัฒน์สีเหลืองๆไม่ใช่อ๋อเจออะไรเหี้ย
ไอเตอร์ผมเตอร์ใจเย็นเตอร์
จัดการเลย
โอ้มึงไม่เปิดโฟกัสอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ตีกันแล้ววะ เฮ้ยตีกันเองแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะตีกันเองแล้ว
เปิดโฟกัสดิเนี่ยกูหลอนอยู่เนี่ยไม่มองไม่เห็นเนี่ย
เอาว่ะตีกันเองแล้วตีกันเองแล้วเฮ้ยตีกันเองแล้ว
เวลาสังหรณ์ใจว่ามันอยู่แถวนี้ว่ะเฮ้ยไม่มีจริงเหรอ
ถ้าผมเป็นพี่เต้ผมจะออก
เอาจริงดิ
พี่
เต้เนียนอยู่นะเนี่ย
เต้แอบ ไม่เปิดโฟกัสไงแล้วก็ยืนนิ่งเลยยืนนิ่งเป็นมอนอะแค่นั้นก็หาไม่เจอแล้ว
จริง ทุกคน
ชิบหายแล้วกู
เอ้ยเจอละ
เหลือเวลาอีกนิดเดียวพี่เต้ก็
อ๋อนั่นไงอยู่
ไง
จะมา
นั่นแหละ
เจอแล้ว <laughs> ไปไหนพี่
อยู่นั่นไปแหละไปไหนพี่
เอ้ยนี่ไงเปิดล่างไว้ตีล่างพี่เออตีแบบตีไปยำไปยำ
ไหนอะ อ๋อเจอแล้ว
เต้บินไปไหนวะ
พี่มันไป
อุ้ยโดนจับ
และกูโดน
สวย
โอ้ทั้งบอสทั้งอะไร
เลยนั่นนั่น
โอ้ย
เงาแดงแดง
กูโดนบอสหรือโดนอะไร
วิข้างบนแล้วข้างบนแล้วบินข้างบนแล้ว
โดนจับ
พี่เต้โดนอยู่นะเจ็บอยู่นะโดนนี่แรงมากเลย
อุ้ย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 กูแตก เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอย่าทำพี่เลยโอ้ยอย่าทำพี่เลย เฮ้ยอย่าทำพี่อย่าทำพี่ขอโทษขอโทษนี่ก่อน
เอเนจี
นี่เหรอผมรู้แล้วพี่ว้าไปไหนอะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
กูจะแตกแล้วเนี่ย
ใกล้ละใกล้ตายละอยู่ข้างล่าง
วาร์ปกันดีอย่างเลย
อยู่ข้างล่าง
อุ้ย
สวยจี้สวยจัด
โอ้
โอ้
โอ้ย help me help me ใครจะ help กูวะ
นี่ตีล่างตีล่างพี่ตีอย่าไปตามเงาตีล่างพี่ตีล่างพี่เต้ตีล่าง <laughs> อย่าไปตามเงาไอ้เหี้ย
ก็ตาม
ไหนวะ
โอ้ยนี่นี่นี่ก่อนอ๋อ
เงาเป็นอย่างดีนะ
ร่างที่แท้จริงมันอยู่ไหนน่ะ
นาย
อยู่อยู่ทางนี้เว้ยอยู่ทางนี้
น่าจะไม่รู้หรอกว่าฉันอยู่ตรงไหน อ่า
ใช่เพราะผมรู้ยังไงล่ะ
นายไม่รู้หรอกนายวิ่งผ่านฉันไปแล้ว
ไหนวะ
<laughs> มันเป็นที่ลับนั่นนะ ชิวๆอ่ะ
เอ๊ะ
หุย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 
อืม
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
หุยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยโอ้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 ยโดนโอ้ยโดน
กูว่าแล้วแม่งพี่เต้แม่งตีกูเมื่อกี้กูรับไม่ได้
น่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเค
ผมหาไม่ได้ว่าพี่เต้วางของไว้ไหนอะ
เอาเอานั่นไง
จะไปพี่พี่แกจะให้หาง่ายๆเหรอวะ
แต่ร่างพี่เต้อยู่นี่
ตีล่างพี่เต้เว้ยถ้าพี่เต้ชน
พี่เต้
ไปอยู่บนนั้น
ฟาดงอก
ไปไหนเต้
อยู่บนนั้น
warp เต้ warp ระวังเต้จะ warp
ไม่ว้าบเหรอ <laughs> โดนหยอก
เตรียมตัวอยู่
เอ้าไว้วาร์ปเหรอก็เสร็จดิ
โดนโลโดนโยกโดนโยกโอ้โหแสงใครวะเนี่ยโอ้ยดีก่อน
ลำแสงที่เข้าดวงตา
มันมันไม่ได้โกงเหมือนบอสอะถ้ามันถ้ามันล็อกแม่งก็ดี
เฮ้ยมันนาจะหมดวะมันนาจะหมดวะ
กระทืบเลย
โอ้โดนจับโอ้ย โอ้ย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 มันนาจะหมด
ปลาสองโดนไอ้เหี้ยไม่โดน
ลาก่อน
ว้าเป็นในบอ
เอาหาย
อุ้ย
สบอสในบอส
โอ้โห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 กูแตก หนีก่อนหนีก่อน
ตายยัง
ยัง
อยู่ไหนวะ
ไม่ล้านหกยังไม่ล้านหก
นี่เวลาหก
เออโดน
ไอ้
กู
ยังไม่ล้านหกยังไม่ล้านหก
เออยังไม่ล้าน
กูโดนบอสตี
ยังไม่ล้านหก
อ๋อรู้แล้วพี่เต้วางของไว้ไหนบ้าง
นั่นไง
เสร็จกู
นั่นไงเจอละ
อยู่นู่นอยู่นู่น
เจอ
ไปเลย
เราเจอเป้าหมายแล้ว
เคพี่เต้วางไหเพิ่ม
มันนาหมด มันนาโหด
ไปไปทางนู้นไปไปทางแถวบอส
อา มานาหมดแต่วาร์ปได้ก็เก่งแล้วพี่
หืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแถวบอสแถวบอสเนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนบอส
ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น
อ่า
ไล่จับอยู่
โอ้ยเยอะจังวะโอ้ย
เอ้ยล่างล่างทิ้งล่างไว้อันนี้กระทืบล่างดิ
โอ้ยมันบินมาเร็วจังวะ โอ้ยบินหนีไม่รอดแล้วเนี่ยโอ้โหคอปเตอร์แม่งเกรียนว่ะคอปเตอร์มันมันมีปีกอะ
มีปีกแบบ
ก่อนนะ
เอ้ยบอสบอสบอสนิวแถวบอส
ใช่หรือเปล่า
ไม่เด็กข้างนอกข้างนอกไหเหลือง
เอ้าไฮเหลืองก็เสร็จผมดิพี่
ใช่เหรอ เฮ้ยมีคนมีคนมีคนโอ้มันแอบมาเกือบแล้วกูเกือบ
ใช่พี่วันนี้พี่
โอ้สวัสดีพี่
แล้ว
ไหเหลืองข้างนอกไหเหลืองข้างนอก
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นข้างบน
ข้างนอกข้างนอก
โอ้โหมาดิ โอ้โหบินมาแล้ว รอแป๊บหนึ่งมานาพี่หมดมานาหมดวาร์ปไม่ได้
มานาหมดโอ้ยมานาหมด
วาร์ปไม่ได้เฮียโอเควาร์ปได้โอ้โหเกือบตาย
บอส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 
โอ้กู
ขอรอมานา
หิวเลือดก่อน
กูว่าดักไม่กี่ที่ก็พอ ดักไม่กี่ที่ก็พอ
เฮ้ยเกือบตาย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราหิวเลือดก่อน
เออ เออแม่งหายพี่เต้แม่งเลื้อนว่ะ
เมื่อกี้เห็นปี
อยู่แถวนั้นแหละหาดู
กูรู้ไว้ว่าอยู่ตรงไหนเลย กูแค่จะรอตีมึง
โอ้ อือหือ อือ
อ่ะ กด
พี่
หือ
สกิลมั่วๆ
เต้วางหายไปไหนบ้างใครรู้บอกหน่อย
มีข้างนอกสีเหลืองอันนึง
ใครเห็นบอกผมเลย
ข้างนอกสีเหลืองอันนึงบนเขา
เนี่ยสีฟ้าตรงนี้แหละ
บนเขาเอาออกยังวะ บนเขาออกแล้ว
อ่า
เออโดนหายพี่เต้เรือน
บนเขามีอันนึงเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยของพี่เต้
มีลานบอสอันนึง
พี่เต้อยู่ขอบแน่เลย ดูสภาพตัวหนึ่งยังฆ่าไม่ได้ สิบห้า นาทีก็ไม่พอ
เต้อยู่ข้างนอกเจอละ
เฮ้ยมันเห็นได้ไงวะ
มึงเห็นได้ไงวะ
มันมีโปรตีผมตายเลยอ่ะโอ้
พี่เต้กำลัง คานไปพี่เต้กำลังคานไปวางไหเพิ่มละ
เฮ้ยมันรู้ได้ไงเนี่ยโปรแน่ๆเลย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
<laughs> เราจะมาจุกเล่นอุ้ยมันนาหมดมันนาหมดลืมลืม
เฮ้ยเจอจำได้จุดประจ
ไปก่อน
อยู่ไหนพี่เต้โอ้ยชิบหายแล้วกูโดนล็อก
โอ้ยลบเยี่ยแม่งว่าไผ่เดิมโอเค เราอยู่
ดีนะปรับได้เปิดหาคีย์ทันอุ้ย
เราอยู่เงียบก่อน
ใจร่มๆไม่นิว
อยู่เงียบก่อนเฮ้ยมันเห็นกูเอ้าว้าไผ่เดิม
ำรับไหเดิม
อุ้ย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 
รับไหเดิม ยี่ครับไหเดิม
อุ้ยกูเกือบแล้ว
บอสบอสบอสไหบอสไหบอส
ไอ้คนบินเร็วอ่ะมึงดีใจหน่อยนะกู
กูมานาหมด
ทรมานว่ะ
กูมานาหมด
ไม่ได้เจอ
เกือบตาย
ไห่บอสไห่บอสไอ้เหี้ยไห่บอส
บอสไปแล้ว
เกือบตาย มันไม่เห็น
แถวบอสมีอยู่อันนึง
เหนื่อยยังยอมแพ้หรือยังเหนื่อยยัง
ไม่ยอมครับไม่
มานาหมด
ไม่ยอมเหรอ
ยอมครับไม่ยอม
มานา
ไม่ยอมหรอกครับใครเขาจะไปยอมง่ายๆอย่างนี้ล่ะ
อ้าว
อ้าว
อ้าวพี่เต้ไปไหนอะผมไม่เห็นพี่เต้ละตามกูตามสุดออกเลยตามสุดอะจังหวะเนี้ย ตามสุดอะบอกแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตามกูตรงไหนวะ
อยู่นี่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 
เลย
ล็อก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 โดนล็อกโดน
โอ
ล็อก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 สุดที่กระ
ล็อกโดนล็อก
้ยเอ้ย
ทืบไป
โอเค
ไปแล้วไปแล้วล้างล้างแทงไปดูแล้ว
กูกูยังไม่ทันได้เห็นตัวเลย
อู้โดนจับ อู้โดนจับเฮียคอปเตอร์แม่ง
จี้
เอาหาย
เย้
ผมรู้ผมรู้แล้วพี่เต้ไปไหน
เอ้
เดี๋ยวผม warp ก่อน
พี่เต้เสียแล้ว ทีมเต้แพ้แล้ว
เอ้า สวยพี่เต้
ไอ้คอปเตอร์อะแม่งไอ้ไอ้เขียวเขียวคอปเตอร์อะแม่ง
ล็อกไว้
เหลืออีกรอบนึงไง
ไม่
เออมันวิ่ง
ก็ต้อง
ก็คือพี่เต้
มาจับพี่ตาย
พี่ต้องพี่เต้
โดนจับอ่ะ
เออ
พี่เต้โดนจับผมก็ฝังพี่เต้ต่อแล้วพี่เต้ก็โดนผมผมครอบหัวตายใครได้วะ
พี่เต้ต้องรีบมา
คอปเตอร์ได้
เต้เตอร์ได้
แปด
ได้ได้ไง
มันนี่เดี๋ยวพี่จะเฉลยว่าพี่แอบตรงไหนเดินตามมา
ผมไม่เดิน
หาไม่เจอ เนียนเกิน
ผมบิน
แต่ว่าพี่ตรงไหนอะ
ก็บอกอยู่แถวบอสไอ้ตรงหินเนี่ยกูรู้ไอ้เหี้ยกูรู้ว่ามันมี เออมันไม่รู้ไอ้เหี้ย
ใช่กูเห็น กูกูเห็นกูเห็นพี่เต้มาอยู่เว้ยแต่กู
โอ้โห
skill มันไม่ทะลุไอ้เหี้ย
แล้วแม่งวิ่ง
skill ทะลุ
เจ้ามึงไม่รู้ได้ไง
ผ่าน
ไอ้เหี้ย
แล้วแม่งวิ่ง
กูตีให้ดูเนี่ยทะลุไอ้เหี้ยทะลุ ทะลุไอ้เหี้ย skill ทะลุเข้าไปได้ไอ้สัส
ไม่ กูไม่ได้ skill มาตรงนี้ไง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็โอ้โหลากค่าหัวเป็นไงบ้างครับผมถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมว่าพี่เต้จะกลับมาทำคลิปรัวๆแล้วนะครับทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ใครที่ ดูแล้วก็คอมเมนต์ติดเตือนคอมเมนต์ให้คำแนะนำได้ครับ